สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟาร์มของน้องแฮนายกันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้น้องกำลังทำพายเพื่อจะไปประกวดนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์แล้ว บ่าย 3:30เราจะไปประกวดพายแล้วก็ประกวดผลผลิตกัน แต่ก่อนหน้านี้เดี๋ยวขอให้น้องอาบน้ำอาบท่าให้ สบายใจก่อนนะครับ โอเค คุณภาพจะเป็นยังไงนะ คุณภาพดีเยี่ยมนะครับ โอเคเลย ทำครั้งเดียวดีเยี่ยมเลยนะครับ ปรากฏว่าพืชที่ปลูก ช่วงหลังนี้คือโตไม่ทันนะครับ ผมเลยเอาที่ เก็บไว้ในตู้เย็นตั้งแต่ปลูกรอบแรกไปประกวดแทนนะครับ ตอนนี้ฟาร์มของน้องเขาเปลี่ยนไปแล้วนะครับทุกคน ผมซื้อ คอกสัตว์เพิ่มแล้วก็น้องเขาจนอีกแล้วนะครับ เหลือ13เหรียญ <laughs> เงินเหลือแค่นี้แล้วนะครับ คอกวัวอยู่ตรงนี้ ผมไม่สามารถเอามาวางตรงนี้ได้ เพราะว่ามันทับกันนะครับ คอกวัวใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะ เนี่ยถึงตรงนี้เลย อันนี้ก็ถึงตรงนี้ก็ทับกันก็เลยไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องวางแบบนี้แทน น้องหิวเหรอลูก กินก่อน กินแตงโมนะครับ อันนี้เป็นของหมดนะครับ ไปโหลดมา เขามีอาหารหลากหลายเลยนะครับ ของ นักพัฒนาหมดเจ้านี้ ก็ หลายๆคนคงจะเห็นแล้วนะครับ ก็ไปเลือกดูเลือกใช้กันได้ตามสบายเลย โอเคว่าแล้วเราไปที่งานกันดีกว่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงงาน ประกวดแล้วนะครับ ก็ เราสามารถประกวดผลผลิตแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นอาหารใช่ไหม โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอวางก่อนแล้วกันนะครับ ส่งเข้าประกวด ลุยเลยลูก เราต้องชนะให้ได้นะรอบนี้ นี่เป็นผลผลิตทั้งหมดของเรานะครับ ที่สามารถส่งเข้าประกวดได้ อ้าว ไม่มี ผลยักษ์เหรอ อ๋อ อันนี้เป็นผลไม้ เป็นพวก พืชผัก ต้นเล็กนะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้เนาะ นี่ปกติ เรามีแต่คุณภาพปกตินะครับ ก็ คิดว่าคงไม่ชนะหรอก เอาใบไม้เพลิงประกวดเลยดีไหม โอเค ทำไมเอาผลยักษ์ประกวดไม่ได้นะ อันนี้พายนะครับ ขออ่านอีกนิดนึง ทำไมเราเอาผลไม้ยักษ์ของเราประกวดไม่ได้อะ ไม่เข้าใจเลย ประกวดสวนนะครับ โอเค งั้นขอดูตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ประกวดสวนนะครับ แล้วก็อาทิตย์หน้าประกวดน้องวัว อ๋อ พืชยักษ์เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ก็อีก2อาทิตย์ อันนี้เป็นพืชธรรมดาเนาะ โอเค เข้าใจแล้วครับ ผมคิดว่าอันนี้คงไม่ชนะหรอก เราไปลุ้นกับพายดีกว่า อันนี้พายราสเบอร์รี่ของใครไม่รู้ อันนี้พายบลูเบอร์รี่ของเรานะครับ อันนี้เป็นพายเนื้อเทียม ของเจ้าคุณพูดคนนี้ เราติดสินบนแม่นะครับ เราไม่มีเงิน
Burbachelif, Hispaniba Pator, Casanarb, Lune,
เทศกาลแห่งความรักขึ้นแล้วนะครับ
Lumbre,
แต่ผมติดประกวดตรงนี้อยู่เลยยังไปไม่ได้
Tebow, Panir,
หลังจากประกวดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปแล้วกันเนาะ
Ruba. <laughs> So,
น่าจะทันนะครับ ฤดูเทศกาลแห่งความรัก
So.
มาประกวดอีกแล้วเหรอ โอเค ขอให้ชนะนะ ขอบคุณจ้า ถ้าใครติดสินบน ถ้าฉันรู้ฉันจะเรียกตำรวจมาจับเลย คอยดู จริงเหรอ
Mira
โอ้ย มีคนรู้ทันแย่จังเลย
Ooh, hey Weebo. Clapping Brenitu.
คือสามารถติดสินบนได้นะครับ
Carzini Sacrario.
แต่เขาจะรับไม่รับก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
Burpee Sweb.
น้องเอาอะไรมาประกวดอะ มะเขือเทศปกติเหมือนเราเลยนะครับ เราก็ปกติ
Uh-huh.
ป้าไม่หนาวเหรอ
Tuga.
ถ้าป้าหนาวขนาดนี้ใส่ชุดหน้าหนาวก็ได้นะ
Bela Sipta Frosh.
Soy Brev.
Torn okay. Hobanef. <laughs> Ooh, keep that.
Moochie Peachy. Kerbixta.
เห็นป้าหนาวหรอกนะเลยเปลี่ยนให้
Zeb. Palachaba.
ก็ชุดเดิมเลยนี่ป้า
Lau. Nibana.
จังหวัดนี้เรามาขายของกันดีกว่านะครับ เพราะว่าเราจะขายของได้ราคาค่อนข้างแพงขึ้น
Junga 4. Bimba.
ภารกิจซุบซิบซุบซิบก็ยังไม่สำเร็จทีนะครับ ก็ เราต้องหาพนักงานส่งของด้วยนี่วัน นี้
A frost no.
ขายช็อกโกเบอรี่ นมสุขภาพนะครับ โอเค ขายนมไฟขาย เราขายฟักทองด้วยก็ได้นะ เราไม่มีเงิน เพราะว่าฟักทองใหม่ก็ กำลังจะเกิดแล้ว ขายไปก่อนนะครับ ไม่เป็นไร เอาเงินก่อน เราปลูกในที่ร่มนะครับ เขาขึ้นตลอดเวลาก็ ไม่ต้องเก็บก็ได้ ไอ้พวกนี้เก็บไว้เถอะ ขายได้ยังไงก็ได้แค่นิดเดียว โอเค ขายวันนี้ได้ 1,024
What? Shokama. Ah, Badish.
โอเค มีเงินแล้ว ว่าแต่ป้ามีอะไรขายมั้งเนี่ย
Darishi. Yoba Darishi. Uh-huh. Darishi.
อันนี้ผล ที่เราต้องไปเก็บจากต่างดาวเนาะ เราจะเอาไปปลูกก็ได้นะครับ วันนี้มีขนมอะไรมาขายมั่ง มีแค่นี้เองเหรอ อยากได้ขนมทองคำมาป้าหามาขายมั่งสิ ขนมรสช็อกโกแลต อันนี้คือ พิเศษเฉพาะวันที่มีเทศกาลนะครับ ก็เราก็ซื้อเลย โอเค เดี๋ยวเราจะได้
Swaby Taru.
เรียนรู้สูตรด้วยนะครับ แล้วร้านนี้ล่ะ มีของพิเศษมาไหม อันนี้ขนมรสช็อกโกแลตนะครับ จะได้ขนสัตว์สีน้ำตาลและนมช็อกโกแลต
Ligenzo Sinush.
อ๋อ เราเรียนรู้อยู่แล้วนะ ไม่เป็นไร อันนี้ผัก ของป้าไม่มีไอเทมลับเหรอ อยากได้ขนมทองคำอ่ะป้า ของป้า ไม่มีอะไรไม่
Impura Point.
เป็นไร
Ah, Badish.
เราจะทำอะไรในงานเทศกาลดีอะครับ ถักทอเสื้อผ้าแล้วกันเนาะ เพิ่มอัปเกรด เราจะอัปเกรด ทักษะการถักทอของเรานะครับ อันนี้เราถักของให้ลามะไว้ก่อนได้เลยนี่ ต้องใช้เงินซื้อนะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีขนลามะ เอาสีฟ้าแล้วกัน มีผ้าพันคอ300กว่าด้วย ต้องมีกระเป๋าอยู่ใน ต้องมี ไอ้นี้อยู่ในกระเป๋านะครับ ไอ้ ชุดไหมพรม
Uh,
อันนี้ของภาค knitting นะครับ เรา ต้องมีภาค knitting ก่อน แล้วก็เราก็ขายในอินเทอร์เน็ตได้ด้วย ถ้าเราทำเสร็จแล้ว หรือว่าเราจะให้น้องสัตว์เราใส่ก็ได้ หรือจะถักหมวกเด็ก หรือว่าชุดผู้ใหญ่อะไรก็ถักได้หมดนะครับ ขึ้นอยู่กับทักษะของเรานะ โอ้ หลายๆคนมาดูพายของเราเยอะแยะเลย หุ้ย พยายามลักขโมยได้ด้วย ขโมยของตัวเองก็ยังไงอยู่นะ ถ้าขโมยของคนอื่นแล้ว เราจะชนะไหม ถ้าเกิดเราขโมยออกทั้งหมดเลย แล้วก็เหลือของเราคนเดียว น่าลองนะครับ เดี๋ยวเจอแล้ว เจอแล้ว หยุดถักก่อน เดี๋ยวค่อยมาถักต่อ เราส่ง quest ก่อนนะครับ เพราะว่าคนนี้เขา ไปไปมามาก็ หาตัวค่อนข้างยากนิดนึง ผมไม่ค่อยอยากสั่ง Delivery อะครับ ก็เลย รอเจอตัวดีกว่า นี่นาย
Swarcho.
แม่นายชอบมากเลยนะรู้หรือเปล่า
Erba Bay.
โอเค ได้เงินคืนแล้วนะครับ
Yes.
ทีนี้เราก็สามารถรับงานเพิ่มได้อีกงานหนึ่งเนาะ ว่าแล้วไปดูคนซุบซิบซุบซิบกันดีกว่า อันนี้พ่อลูกไม่ใช่เหรอ
Aha.
Ah.
พ่อลูกเขาเมาอะไรกันนะ ต้นผลไม้ <laughs> มันจะออกลูกเป็นอะไรนะ ขอเผือกแป๊บนึง ระหว่างรอนะครับ
Oh, Gasha.
ระหว่างที่เรารอผลการประกวดออกมา เราก็มาเผือกเรื่องชาวบ้านก่อน
Ah, Nopsa.
สำเร็จหรือยังเนี่ย
Ah.
ยังอีกเหรอ
Bebamoy.
อ่ะคุณบิยอน ดูไม่รู้เลยว่ากำลังดักฟังเขานินทาอยู่
Ah.
Notched up.
Aha.
สำเร็จไหม ไม่สำเร็จเหรอ
That?
แล้วทำไมต้องคุยกับไอ้พวกนี้ตลอดเนี่ย เนี่ยครับ ติดท่าพวกนี้ครับ ผมเลยไม่รู้ว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จไง ถ้าเกิดเขาโมโหแสดงว่าไม่สำเร็จ แต่ถ้าเราดีใจอะคือสำเร็จนะครับ แต่ติดท่านี้เราเลยไม่รู้ไงว่าเขาโมโหหรือเปล่า ขอกินเห็ดก่อนแล้วกันเนาะกินเห็ดเขียวขจีก็ได้ ไม่สำเร็จสักที เมื่อเรากินเห็ดเขียวขจีแล้วเราจะมีอารมณ์สมาธินะครับ มีสมาธิในการดักฟัง
Oya. Oh.
เรามีสมาธิแล้วน่าจะฟังได้มากขึ้น ฟัง ฟัง
Ah.
สำเร็จไหม
Nina.
ก็ยังไม่สำเร็จนะครับ ก็ตอนนี้เหลืออีก1ชั่วโมง
Baranoi, Hueba, Parsicom, Jarboy. Ha!
โอ้ปีกสวยนะคนนี้ แต่แต่งตัวเยอะไปหน่อยนะแม่คุณ รู้สึกว่าอ้วนขึ้นจากครั้งแรกที่เจอด้วยนะ บั๊กนะครับ ก็ รีบั๊กหน่อย สรุปก็ยังไม่สำเร็จอีกนะครับ เดี๋ยวผมค่อยทำทีหลังก็ได้ไม่เป็นไร คุณรัฐมนตรี ว่าไงว่าเราจะชนะหรือเปล่า
Apollo Chaba. Sobi Zabao.
ไปรอฟังผลนะครับว่าเราชนะไหม บั๊กจริงๆเลยแม่คุณ ผลประกวดออกมาบอกว่า
Fanaza, but no bet.
10:30 แล้ว ผลออกหรือยัง
<laughs> Dizzy.
รัฐมนตรี โอเคครับ เราชนะด้วย ได้เงิน 1,000 เขาบอกว่าผลการประกวด ฟินวิกยินดีด้วย พืชของคุณชนะรางวัลที่1 โอ้ ขนาดเป็นพืชปกตินะครับ ก็ชนะรางวัลที่1ด้วย โอเค ส่วนอันนี้คือรางวัลนะ ส่วนอันนี้พายของคุณก็ได้ที่1 เราได้ที่1 2อย่างเลยทุกคน ว้าว น้องมีฝีมือนะเนี่ย พายก็ชนะ แล้วก็พืชก็ชนะ ได้อะไรมามั่งเนาะ ได้สุดยอดปุ๋ยเพื่อชีวิตนะครับ น่าจะเป็นคุณภาพที่ดีมาก ขายได้ตั้ง130แน่ อันนี้ชุดไก่นะครับ เดี๋ยวเราไปให้น้องไก่ใส่กัน มีขนมสัตว์ไหม อยากได้ขนมสัตว์มากเลยตอนนี้ ขนมป๊อกโกแลตมีแล้วนะครับ อันนี้ขนมเปี่ยมเสน่ห์ก็เราเรียนรู้แล้ว ไม่มีขนมมาใหม่นะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไปเก็บของไปปลูกก่อนดีกว่า เราจะไปเทศกาลแห่งความรักต่อเลยนะครับ เทศกาลแห่งความรักอยู่ไหนละ เอ้า หาย โอเค เราไปทางนี้ก็ได้ ตอนนี้ปณิธานน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูตรงนี้กันเลย เดี๋ยว รูปหน้าคนนะครับ น้องเขามีปณิธานเป็นนักสนทนากับธรรมชาติแล้ว ดีใจด้วย ตอนนี้น้องเขาสามารถปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ได้คุณภาพดีมากขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้ปณิธานต่อไปที่เราจะทำ เราทำอะไรดี นักพฤกษาเหรอ ไหนๆเราก็มาทางฟาร์มแล้วนะครับ เราจะทำนักพฤกษาไปก่อนแล้วกันเนาะ ปลูกอะไรบางอย่าง3ต้น โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บก่อนแล้วกัน
Leva.
ไม่คุยแล้วลูก งานเทศกาลแห่งความรักถ้าเกิดเราไม่ได้กดที่หน้าต่างตรงนี้ครับ ให้เรามาที่ซานไมชูโน่ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ ชีวิตต้องป๊อป เขาจะจัดขึ้นบริเวณนี้ มาแล้ว อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับทุกคนว่างานเทศกาลแห่งความรักเนี่ย มีประโยชน์มากเลย ก็คือจะมีพืชผักให้เราเก็บนะครับ อันนี้เป็นหน้าร้อนนะครับ แต่หน้าร้อนก็ยังคงมีปักษาสวรรค์อยู่ ให้เรามาเก็บได้เลย เก็บเกี่ยวทั้งหมด ฤดูใบไม้ร่วงรู้สึกว่าจะมีผล UFO มาให้เราเก็บด้วยนะครับ ก็ ลองแวะมาดูเรื่อยๆก็ได้ ถ้ามีงานเทศกาลแห่งความรักฤดูไหนก็ ยังไงก็ลองมาดูดอกไม้พวกนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าบางต้นเนี่ยได้ราคาดีมาก เราค่อยๆไปทีละปณิธานนะครับ เราจะไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วทีนี้ บางปณิธานจำเป็นต้องทำอาชีพอื่นๆนะครับ อย่างเช่นอาหาร ต้องเข้าอาชีพนักการอาหาร ซึ่งเราไม่อยากเข้าบางทีก็ต้องโกงเอานะครับ ตรงนั้น ก็คือทำให้ผ่านไปเลย โอเค เก็บเสร็จแล้วเราจะกลับเลยก็ได้ หรือว่าจะอยู่เที่ยวเล่นกับเทศกาลก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้ 11:20 น.จุดพลุเลย เราจะเป็นคนจุดพลุให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว้าว แล้วคนอื่นก็เดินมาดูกัน อันนี้เราจุดไม่ได้เหรอ มาที่นี่ก่อน แล้วก็ จุดพลุ จุดได้ไหม โอเค จุดได้ จุดให้หมดนะครับ การที่เรามาขอแต่งงานในเทศกาลแห่งความรักจะเป็นอะไรที่โรแมนติกมากเลย ไหนๆก็มาแล้วขอร้องเพลงสักเพลงก่อนแล้วกันเนาะ ปณิธานสำเร็จแล้ว ยังซื้อบ้านไม่ได้เลย แต่ว่าปณิธานเรียบร้อยแล้ว น้องยังร้องเพลงไม่คล่องนะครับ ต้องฝึกเรื่อยๆ เคยมีคนถามนะครับว่าถ้าเกิดอยากได้ยาพิษทำยังไง ให้เรามาที่บูธนี้นะครับ อาหารญี่ปุ่นแล้วก็สั่งอาหาร สั่งซูชิปลาปักเป้านะครับ ถ้าเกิด ทักษะการทำอาหารของเราแค่เลเวล1เลเวล2เนี่ย เราลองทำซูชิปลาปักเป้า แล้วก็เอาไปให้NPC กินดูนะครับ บางที NPC อาจจะตายก็ได้ เพราะว่าปลาปักเป้ามีพิษนะครับ ถือเป็นยาพิษของ The Sims เลยแล้วกันเนาะ ไม่มีคนมาดูน้องร้องเพลงเลย อ๋อ มีคนหนึ่ง เลนานะครับ แม่มดสาวของเรานี่เอง แม่มดสาวสวยของเราไปแล้ว ว่าจะทำความรู้จักสักหน่อย ดูอะไรล่ะลูก ไปคุยกับเพื่อนก่อนปะ โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผิดอัน ผิดอัน อ่ะ ขบขันก็ได้ อับอายนะครับ แล้วก็ปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำด้วย
West Lumbe.
เราแทบจะไม่รู้จักกับคนนอกเมืองเลยเนาะ คือนอกแมปฟาร์มอะครับ เราไม่รู้จักใครเลยนะเนี่ย ชี้ไปที่ใครก็ไม่มีหมวดเป็นมิตร โอเค ถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ เข้าห้องน้ำก่อนเลย ผมดูผิดไปนะครับ ไม่ใช่ว่าเทศกาลที่ว่าปลูกพืชยักษ์ แต่เป็นพืชผักธรรมดานะครับ พืชยักษ์ต้องรออีก2อาทิตย์หลังเทศกาลประกวดวัวเนาะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ขนมเป็นมิตรละกัน เพราะว่าน้องไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่เลย แล้วก็ลูกไก่ด้วย โอเค ลูกไก่นี่ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าเขาจะเป็นไก่ปีศาจหรือเปล่า เพราะว่าเขาไม่ได้ขึ้นว่าเป็นลูกไก่ปีศาจไง แต่ว่ามีตาไฟอยู่ ต้องรอน้องเขาโตนะครับ ถึงจะได้รู้ ช่วงที่ว่าผมไปเล่นตอนไม่ได้บันทึกไว้ก็ ผมอัปเกรดข้อไก่แล้วนะครับ อัปเกรดตัวยืดอายุ น้องจะมีอายุยืนขึ้นนะครับ มีอายุที่ยืนยาว โอเค อันนี้ต้นใหญ่ผมย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะตรงนี้ผมจะใช้เป็นพื้นที่ ในการเลี้ยงวัว อันนี้พรุ่งนี้น่าจะเก็บได้แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะหาเงินไปเรื่อยๆครับ ก็ผมอาจจะเล่นหาเงินไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็บวกกับว่าเราต้อง ไปทำตีสนิทกับนกกระต่ายอะไรให้มากกว่านี้นะครับ เพื่อที่จะได้ พวก ขนมทองคำ ขนมสายรุ้งอะไรพวกนี้ เพื่อที่เราจะได้ทำ quest พวกนี้ต่อได้นะครับ แล้วก็ เราจะได้สัตว์แบบแปลกๆมาด้วย ก็คือพวกไก่ไอ้รามะสายรุ้งอะไรพวกนี้ คือถ้ากินขนมสายรุ้งแล้วเขาจะออกขนเป็นสายรุ้งแล้วให้เราตัดขนนะครับ ไม่เชิงว่าแปลกหรอก โอเคฤดูร้อนแล้ว น้องหิวข้าวนะครับ เพราะฉะนั้นตื่นก่อนลูก แล้วก็ไปหาอะไรกินซะ พายอยู่ในช่องเก็บของนะ ก็เดี๋ยวเราค่อยเปิดเอาออกมาแล้วกัน โอเคครับ ก็ประกวดเรียบร้อยเราชนะได้ที่1ทั้ง2สาขาเลย ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวหรือไม่ก็ ประกวดพายนะครับ เราชนะได้ที่1รางวัลก็ได้มาแล้วนะครับ แล้วก็ได้ริบบิ้นมาเพิ่มแล้ว เท่ากับว่าเราได้ที่1มา3รายการ แล้วก็ได้ที่2 1รายการนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนนะครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ปณิธานสำเร็จแล้ว แต่ผมก็ยังเล่นน้องไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ายังมีอะไรให้ทำอีกเยอะเลย หลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะได้ ขนมทองคำ ทำยังไงถึงจะได้ปีศาจไก่อะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ มีคำถามมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้ กรณีที่ผมเห็นคลิปนะ เห็นคอมเมนต์นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับทุกคน สวัสดีครับ